พี่เป็นลูกค้ามา6 ปีแล้วนะคะ ใช้บริการที่นี่มา6 ปีแล้ว และเป็นบริษัทที่ดีเยี่ยมและมั่นคง พี่รับประกันได้ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ คือจะมีเอกสารไปที่บ้านทุกครั้งที่จะไปที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมสิทธิประโยชน์นี้ มี คือดูหนังตรวจสุขภาพ หรือจะมีอะไรฟังพระท่านเทศน์อะไรที่สำคัญสำคัญ เป็นบริษัทที่ดีเยี่ยมและมั่นคงค่ะ